อ่านมัสการพระอาจารย์ครับผมได้ยินไหมครับ
ฮะได้ยินฮะ
ได้ยินค่ะ
ครับผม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 อดีตนายกกิติกรครับพอดีจะสอบถามพระอาจารย์นะครับว่าปกติแล้วผมเวลาสวดมนต์นะครับผมก็จะสวดมนต์ได้นานเอ่อเวลาเล่นดนตรีไทยก็จะมีสมาธิเล่นได้นานแต่เวลานั่งสมาธิอะครับพระอาจารย์ผมจะนั่งได้ประมาณห้านาทีแล้วจิตผมก็หลุด คิดเรื่องนู้นเรื่องนี้เข้ามาอีกอย่างเงี้ยครับ มันจะมีวิธีการแก้ไขอย่างไรบ้างอะครับ
อ๋ออันนี้มันก็ต้องอาศัยการทำให้บ่อยทำให้มากมันก็จะค่อยๆเกิดเป็นความชำนิชำนาญขึ้นมาเองการทำทุกสิ่งทุกอย่างนั้นน่ะไม่ว่าจะทำทางโลกก็ตามใช่ว่าเราจะทำแต่งานทางโลกเนี่ยถ้าเราทำใหม่ๆเนี่ยเราก็อาจจะมีความพลั้งเผลอมีความผิดพลาดในการทำของเราแต่ถ้าเราผิดพลาดแล้วเราพลั้งเผลอไปในการทำของเราแล้วเราเกิดเป็นความท้อแท้เกิดเป็นเกิดเป็นความขี้เกียจขี้ค้านล้มเหลวไปว่าโอ้ยเราทำไม่ไหวแล้วทำไม่ได้แล้วเนี่ยมันทำผิดพลาดทำทำล้มเหลวไปแล้วเราก็เลิกทำซะแล้วเราจะทำงานอันนั้นเป็นเหรองานอันนั้นก็ไม่สำเร็จขึ้นมาแต่เอ้าเรามันก็ธรรมดาของเราเมื่อเราทำงานอันนี้เรายังไม่มีความคล่องแคล่วยังไม่มีความชำนิชำนาญในการทำงานอันนี้มันก็มีความพลั้งเผลอหรือมีความผิดพลาดเป็นของธรรมดาแต่เราก็ต้องเมื่อมันพลั้งเผลอมันผิดพลาดไปแล้วเราก็ต้องสนใจใส่ใจให้มันมากขึ้นมากขึ้นแล้วก็พยายามทำให้มันมากทำให้มันบ่อยต่อไปเราก็มีความชำนิชำนาญในการทำงานนั้นเราก็จะทำงานได้อย่างไม่ผิดพลาดพลั้งเผลออีกต่อไปงานก็จะสำเร็จการภาวนาของเราเหมือนกันเนี่ยเหมือนการภาวนาของเราเพราะจิตใจของเราเราไม่เคยเราไม่เคยบังคับไม่เคยกำกับไม่เคยคุมมันไว้มาเราก็ปล่อยเปะปะมันมันจะคิดปรุงแส่สายไปที่ไหนมันเราก็ปล่อยไปตามเรื่องตามราวของมันแต่พอเรามามากำกับมันมามาบังคับมันมาควบคุมมันด้วยการภาวนามันก็เป็นธรรมดาของจิตมันจะต้องดิ้นรนฝัดแฝงยุ่งเหยิงวุ่นวายออกไปตามความเคยชินของมันแต่ตอนนี้เราก็ต้องมีความภาคความเพียรพยายามเอาสติเนี่ยพยายามระมัดระวังกำกับจิตไว้ให้อยู่กับลมหายใจเข้าพูดลมหายใจออกโทพยายามกำกับอยู่แบบนี้ใหม่ๆมันก็อาจจะพังเผลอหลุดไปหลุดไปเพราะว่ามันยังไม่ไม่คุ้นเคยกับเราเอ่อพอเรามีความระมัดระวังกำกับจิตไว้บ่อยเข้าบ่อยเข้า ไอ้ความระมัดระวังตัวเนี้ยมันก็จะค่อยๆเกิดขึ้นแนบแน่นขึ้นมาภายในจิตในใจของเรามากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเอ่อเบื้องต้นเบื้องต้นมันก็เผลอเป็นของธรรมดาเนี่ยเดี๋ยวก็หลุดออกไปนู่นหลุดออกไปนี่มาพอเรามาทำบ่อยเข้าไอ้ความระมัดระวังที่เรากำกับจิตเนี่ยคือตัวตัวสติตัวระมัดระวังเนี่ยไอ้ตัวระมัดระวังมันก็มันก็ค่อยๆคุ้นเคยขึ้นมาเรามาภาวนาเรามีความระมัดระวังมากเราทำอะไรเราก็มีความระมัดระวังมากในการทำในสิ่งนั้นในการภาวนานั้นไอ้ความระมัดระวังมันก็ค่อยๆเกิดเป็นความคุ้นเคยขึ้นมาภายในจิตในใจของเราเราก็จะภาวนาได้นานขึ้นนานขึ้นจนกระทั่งมันแนบสนิท ความระมัดระวังแนบสนิทกลมกลืนเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับจิตจิตมีปกติที่ระมัดระวังคือมันแนบสนิทเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับจิตเลยมันไม่พลั้งเผลออีกต่อไปพอเรามากำหนดเรามานั่งภาวนาอยู่ครึ่งชั่วโมงมันก็อยู่ตลอดต่อเนื่องครึ่งชั่วโมงเรามานั่งภาวนาชั่วโมงหนึ่งมันก็อยู่ต่อเนื่องแต่ชั่วชั่วโมงหนึ่งมันจะไม่ปลีกแวะหลุดออกไปอีกเพราะฉะนั้นต้องอาศัยต้องอาศัยทำให้มากทำให้ยิ่งแล้วเราก็จะค่อยๆเกิดเป็นความชำนิชำนาญขึ้นมาต่อไปมันก็อยู่เองนะนะ
สาธุครับสาธุ
เพราะฉะนั้น ก็ต้องอาศัยการทำให้มากทำให้ยิ่งนะ
ครับครับสาธุครับ